สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่วัดวังวิเวการามสังขบุรีนะคะ วัดวังวิเวการามจะอยู่เลยจากตัวอำเภอสังขบุรีนะคะ ประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ เป็นวัดจำพรรษาของหลวงพ่ออุตตมะนะคะ อันนี้เราก็จะมากราบไหว้ขอพรพระประจำวันเกิดนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ คลิปนี้ก็ตั้งใจถ่ายสุดๆนะคะ เพื่อที่จะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมากันนะคะ นี่ค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยมาก็เรียนเชิญนะคะ หลังจากหมดโควิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเชิญมาท่องเที่ยวกันได้ค่ะ มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็จะมีเทพทันใจอยู่ด้านหน้าค่ะ ซึ่งวัดนี้ก็จะเป็นที่เคารพของชาวไทย ชาวมอญ กะเหรี่ยง และก็ชาวพม่านะคะ เราเดินไปอีกนิดนึงเราก็จะไปเจอบันไดสีเขียวนะคะ คือด้านบนก็จะมีพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านบนนะคะ เราก็สามารถขึ้นไปด้านบนได้ค่ะ
อันนี้
ตรงบันไดสีเขียวนี่ค่ะ
เป็น ตรงนี้ค่ะที่ด้วยนะคะ
ก็คือขึ้นไปกราบไหว้ขอพรด้านบนได้เช่นกันนะคะ
ก็จะขึ้นไปถ่ายด้านบน
แล้วหลังจากนั้นก็ส่วนด้านล่างถ้าเราจบจากการไหว้พระนะคะ ลงไปด้านล่างก็จะมี
วันนี้เราก็มาเจอชาวพม่าคุณพยาบาล
เสื้อผ้าของชาวอ่าพี่ๆ
ชาวพม่ามาจากจังหวัดกาญจนบุรี
ชาวกะเหรี่ยงชาวพม่านะคะ ขายแล้วก็ของฝากเยอะแยะมากมายเลย